เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้าสู่เกม ARK Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะทำการ มาจับนะครับเจ้าสไปโนจิ๋วนะครับที่อยู่ ตรงโซน ที่อยู่โซนป่าอเมซอนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซึ่งชื่ออะไรไม่แน่ใจดิโพไดโพอะไรเนี่ยแหละครับ ที่มันสามารถขี่ได้แต่ในน้ำนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ก็มี3ตัวนี้นะที่เราจะจับนะ โอเค แล้วเราก็จะเอาของนะครับของเรานะครับทำการ เก็บเข้าตู้ก่อนนะครับ ของที่ตายแล้วก็จะตกนะ ของที่ตายแล้วตกนะ เราก็จะเก็บไว้ในกล่องนะเพื่อที่ เรานั้นจะทำการ ฆ่าตัวตายนะเพื่อที่จะทำการนอนนะ เพราะว่าเราจะทำบั๊กค่าอาหารเหลือศูนย์นั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะครับ ซึ่ง kibble นะครับผมก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยนะ แล้วก็เตรียมลูกดอกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ทำการ มาชุบกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะชุบพร้อมกัน3ตัวเลยนะ โอเค ตัวแรกเราก็ชุบเจ้าสไปโนจิ๋วก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตามด้วยตัวที่2 ซึ่ง 3 ตัวที่ผมเอามานะก็จะเป็นเวล 450 หมดเลยนะครับ โอเค นี่นะครับตัว นี้นะชื่อไดโพอะไรหรือเปล่า ดิโพเหรอ ดิโลอะไรเนี่ยแหละครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยสามารถขี่ได้แต่ในน้ำนะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวความสามารถด้วยนะครับ โอเค ก็อย่างแรกเราก็จะทำการ ฆ่าตัวตายก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการ นอนนะ โอเค เมื่อเราตายแล้วนะครับ เราก็จะทำการเกิดมาที่เตียงของเรานะ ที่เราได้จัดวางไว้ หรือว่าในกระต๊อบเล็กๆของเรานะ ต้องอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่เราชุบสัตว์ไว้ด้วยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย สัตว์ของเรานะค่าผมก็จะไม่นับเหลือศูนย์นะ โอเค เมื่อเรานอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการมาเก็บของของเราให้หมดนะ แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิม โอเคนะ หลังจากนั้นเราออกมาแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตยิงตัวข้างนอกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะ สลบแล้ว ตัวนี้ค่าสลบไม่ได้ยากนะครับ ยิงสลบไม่ได้ยากนะ โอเค แล้วก็ใส่ยาคูณไปเลย แล้วก็ตามด้วย kibble นะครับ ก็จะเป็น kibble ของเจ้าไก่ฟ้านะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูด้านบนนะครับ ผมก็เอามา3อันนะ ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ โอ้ย มันกินแค่อันเดียวเอง ที่เราก็จะตั้งค่านะครับ เหมือนกันทุกตัวนะเราจะตั้งค่าเหมือนกันทุกตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย เจ้าสไปโนจิ๋ว2ตัวของเรา ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยกัด ถือว่า damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับ2ตัวนี้ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ย ความสามารถนะครับก็ น่าจะไม่มีอะไรนะแล้วก็ไม่สามารถขึ้นขี่ได้ด้วยนะครับของตัวนี้เอามาตกแต่งบ้านอย่างเดียวนะครับ เราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า มันจะสลบนะ เอาละครับก็ใกล้สลบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเคก็สลบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ยิงสลบเป็นที่2ตัวแล้วนะ ใส่ยาคูณ10ไปนะครับแล้วก็ตามด้วย kibble นะ ซึ่ง kibble ของเจ้าตัวนี้นะครับที่มันชอบกินก็จะเป็น kibble ของนกยักษ์นะครับ ซึ่งค่าสลบก็ลดไวมากเลยครับสำหรับ เจ้าสไปโน สองตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เราก็ใส่ไปเลยแล้วก็ ให้มันตามเรามาฮะ รอนะ หรือว่าเราจะเอานกมาคีบดีนะ เดี๋ยวรอโอ้ยมันเดินค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับสำหรับ เจ้าสไปโนจิ๋วนะฮะ ขออนุญาตเรียกว่าสไปโนจิ๋วแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ คล้ายสไปโนนะครับแล้วก็มีรูปร่างที่ตัวเล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมก็ จะทำการ เอาเจ้านกอาเจนนะครับมาคีบแล้วกันนะครับ โอเคเราทำการใส่ชุดเกราะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ skin นะครับ พอใส่ skin เสร็จนั่นแหละฮะแล้วก็ การ ขึ้นไปยัง บ้านของเรานะครับขึ้นไปชั้น2นะที่เราได้ทำการเก็บนก ของเราไว้ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่านกเราอยู่ชั้นบนหรือเปล่า อ๋ออยู่นะครับนกอาเจน โอเคแล้วเราก็จะทำการไปคีบนะครับเข้าบ้านเรานะเพราะว่ามันจะ ได้ รวดเร็วนะครับ เราจะมาฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็เหลืออีก2ตัวนะครับก็จะเป็นเจ้าสไปโนจิ๋วนะ มันคีบไม่ได้ ลองอีกที อ๋อมันน่าจะคีบไม่ได้นะครับสำหรับเจ้านกอาเจนะเดี๋ยวเราใช้ นกยักษ์คีบเลยแล้วกันนะทีนี้ ตกบ้านอีก นกยักษ์น่าจะคีบได้นะถ้านกยักษ์คีบไม่ได้นี่ ไม่รู้แล้วว่าจะใช้ตัวอะไรคีบ ลองกันว่าคีบได้หรือเปล่า โอเคนะครับสามารถคีบจากคีบได้นะครับมันก็คีบได้แหละเพราะว่ามันตัวนิดเดียวเองนะแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไม เจ้าอาเจไม่สามารถคีบได้นะขนาดเสือหรือว่าหมาป่ามันยังคีบได้เลยนะ พาราเซอร์มันยังคีบได้แต่สไปโนจิ๋วมันคีบไม่ได้นะ โอเคไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ ทำการนับคีบทั้ง2ตัวนะครับมา อยู่ที่เดียวกันนะครับ แล้วเราก็ทำการเอานกยักษ์ของเราครับไปจอดไว้บน แปลงผักของเราเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนนะ โอเคแล้วเราก็ จะวิ่งไปหา สัตว์ที่เราจับมาไว้นะครับ มีทั้งหมด3ตัวนะสี ดำแล้วก็สีขาว2ตัวนะสีขาวออกไข่ๆหน่อยนะครับ เอาละครับเราก็จะเป่าให้มันตามเรามานะ โอเคก็เราจะพามาดูนะครับลูกที่เราได้ผสมพันธุ์ไว้นะเป็นลูกของเจ้าสไปโนดันเจียนทั้ง2ตัวของเรานะครับแล้วก็ เจ้าอโลซอรัสนะครับลูกของเจ้าอโลซอรัสนะแล้วก็ มีเจ้าเมกาลูกของเจ้าเมกาโลด้วยนะฮะเดี๋ยว เอาให้ดูนะฮะแป๊บนึงนะฮะเรามา จัดเรียงแถวให้กับ สัตว์หรือว่า3ทหารเสือใหม่ของเราก่อนนะครับนี่ เราจับมาใหม่3ตัวนะก็ขอ เรียกว่า3ทหารเสือแล้วกันนี่นะครับ ซึ่งเจ้าเมกาโลของเรานะครับนี่สีค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับ สัตว์ดันเจียนของเรานะ นี่ ก็เท่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตถ่ายรูปกับ เจ้า สัตว์3ตัวของเราก่อนนะครับซึ่ง ก็จะมีเจ้า ไปโนน้อยนะครับกับเจ้า สัตว์ดำน้ำแล้วกันนะครับขออนุญาตเรียกว่าสัตว์ดำน้ำนะเพราะว่า ไม่รู้สิไม่แน่ใจนะว่าชื่อว่าอะไรนะ ได้นะครับ เท่เลยนะครับ ตาเราเด่นเลยนะ ลูกตาเรามี แสงโผล่มาจากตาด้วยนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จนะครับเราจะเอาไปทำเป็น ปกคลิปนะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรานะครับจะทำการรีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะ ที่ทะเลนะเดี๋ยวเรา
เอาละครับเราก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวน้อยนี้กันเลยนะครับ โอเค ซึ่งมันอยู่บนบกนะครับ เราสามารถดูได้ว่ามันไม่สามารถขี่ได้นะครับ นี่มันจะไม่ขึ้นให้ขี่ได้นะ แต่ถ้าเราลงน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลงน้ำให้ดูนะ มันสามารถที่จะขี่ได้นะครับ นี่มันก็ขึ้นมาให้ขี่ได้นะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาออกซิเจนได้นะครับ จากตัวมันนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับก็รอก่อนนะครับให้ออกซิเจนเราลดลงหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะเห็นแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ ค่าออกซิเจนเราก็ลดมา ถือว่าก็ได้นิดนึงแล้วนะครับนี่ แล้วเราก็สามารถเอาออกซิเจนได้จากเจ้าตัวนี้นะก็คือ การกดนะครับกด ฝั่งขวานะทีหนึ่งนะ นี่เราก็จะได้ออกซิเจนมาเพิ่มนะครับเต็มเลยนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ stamina มันก็จะลดนะ เดี๋ยวผมเอารัวๆให้ดูนะครับว่า stamina มันก็ จะลดนะ แล้วก็สามารถเอารัวๆได้เลยนะ อ๋อไม่ใช่ stamina สิค่าออกซิเจนนะฮะค่าออกซิเจนของ เจ้าสัตว์เลี้ยงของเราก็จะลดเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าค่าออกซิเจนของมันเนี่ยมีเยอะมากนะมี 10,000 กว่าเลยนะ โอเค ซึ่งมันอยู่ในน้ำเราก็สามารถขี่มันได้นะ damage ก็ถือว่า ปกตินะครับไม่ได้แรงมากนะครับ โอเคแล้วก็อยู่ในน้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับไวกว่าอยู่บนบกนะ นี่ อ๋อซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยเหมาะนะครับในการที่จะสู้นะมัน ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะบางแล้วก็ ตีค่อนข้างจะเบานะครับ นี่แล้วก็ฆ่าได้นะ เห็นนะครับแล้วเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าเราจะเจอโมซาซอร์อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะ เราลองลงไปดู และอีกอย่างนะครับก็คือ ถ้าเราขี่เจ้าตัวนี้แล้วนะ ค่าออกซิเจนของเราเนี่ยก็จะไม่ลดเลยนะครับ นี่โมซาซอร์นี่ เวล200นะผมก็ได้สู้ไปนิดนึงละ ผมจะตายนะผมก็เลยหนีขึ้นบกนะครับ ว้ายหนีหนีหนี ผมว่าถ้าผมลงไปฆ่าเนี่ยมันจะง่ายกว่านะ นี่มานี่ก่อน โอเคไหม นี่เราลงไปสู้กับมันเลยนะ เราก็ไม่ได้เอา ตีนกบมาด้วย เราเลยว่ายน้ำช้าหน่อยนะครับทุกคน นี่มาใช้ดาบฟันเลยนะครับ เราไม่ได้เอา หน้าไม้หรือว่าธนู อุ๊ย โดนกัด กล้ามากัดลูกข้าได้ไง เจ้าฉลามนะครับ เวลอยู่ที่100กว่า เอ้ย ไม่ใช่100ดิ30เอง นี่ระหว่างทางแล้วก็ แวะเอาออกซิเจนด้วย อุ๊ย โอ้โห ขี่ค่อนข้างยากเลยนะ เราจะขี่ลงไปด้านล่างหน่อยนิดนึงนะฮะ ประมาณตรงนี้นะ มาสู้กันต่อ นี่เราสู้แบบซึ่งหน้าเลยนะ มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ตุ้ม ตีไม่โดนเลย โอเค จะตายละ ทีนี้เราก็ให้ ลูกของเรารับจบนะฮะ โอ้โห เลือดเราก็ลดเยอะอยู่นะเนี่ย อุ๊ย กัดไม่หยุด กัดไม่หยุด แป๊บนึง กัดไม่หยุด กัดไม่หยุด โอ้โห กัดไม่โดนเลย มา ก็แก้หน่อย โอ้ ไม่โดนอีก โอ้ ไม่โดนอีก เลือดมันรีมา 400 เหมือนเดิมแล้วเนี่ย อย่าโดนละ อีกทีเดียว โอ้โห เกิดโดนแต่ไม่ได้ส่องฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ ดูของกัน ได้เป็น ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ได้มา2เลเวลด้วยนะฮะ โอเคนะ ก็สำหรับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ความสามารถนะค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ สำหรับ คนต้นเกมนะครับ คนผู้เล่นต้นเกมนะ ที่ ยังไม่มี ชุดดำน้ำนะครับ ก็จับตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ นี่ เจ้าตัวนี้เลย นี่ เอาใหม่ เอาใหม่ ดีดีดี นี่ ถือว่าใช้งานดีนะครับตัวนี้ แล้วก็เจ้าสไปโนน้อยของเรานะครับ ก็ สองตัวนั้น เจ้าสองตัวนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้า2ตัวนั้นนะก็ ตีค่อนข้างที่จะ แรงอยู่นะ2ตัวนั้น แต่มันไม่สามารถที่จะขึ้นขี่ได้นะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ เราจะมาทำอะไรกันนะครับก็ไว้ติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ